เรื่องเล่าสยองขวัญจาก Peekaboo Channel เรื่องคืนหลอนแห่งความเจ้าชู้ ธันวาเป็นหนุ่มเจ้าชู้ที่ไม่เคยพลาดโอกาสในการสังสรรค์กับเพื่อนๆที่ผับหรือบาร์ และทุกครั้งที่เขาไปเที่ยว เขาก็มักจะพาสาวสวยมาด้วยทุกครั้งที่กลับบ้าน แต่ในคืนหนึ่ง หลังจากที่เขาได้พบกับหญิงสาวที่สวยสะดุดตาในผับแห่งหนึ่ง ท่ามกลางแสงสีและเสียงดนตรีดังของผับแห่งหนึ่งในตัวเมือง ขวดเบียร์เย็นๆถูกวางไว้บนเคาน์เตอร์บาร์ ตลอดเวลาที่ธันวาอยู่ที่นี่ เขาก็เหมือนกับเป็นราชาแห่งการดึงดูดความสนใจ ทุกๆครั้งที่เขาหันไปมองสาวสวย ก็จะเห็นว่าเธอหันมายิ้มให้เขา นั่นทำให้ธันวารู้สึกมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ คืนนี้ไงล่ะธันวา แจ็คถามขึ้น เมื่อเห็นธันวายิ้มอย่างพอใจ ดูเหมือนว่าเธอคนนั้นจะมองนายอยู่นะ ธันวาหันไปมองตามสายตาแจ็ค แล้วเห็นหญิงสาวที่กำลังนั่งอยู่โต๊ะใกล้ๆ เธอสวยจนแทบหยุดหายใจ สาวผิวขาว ตัวสูง ผมยาวตรง ไม่น่าเชื่อว่าหญิงสาวคนนี้จะมานั่งอยู่ในผับกับแสงสีและเสียงดังๆแบบนี้ ธันวายิ้มออกมาอย่างมีเลศนัย เธอเหรอ คืนนี้น่าจะสนุกดี ธันวากระตุกยิ้มออกมา เขาไม่เคยคิดจะผูกพันกับใครจริงจัง เขาเริ่มเดินไปยังโต๊ะของหญิงสาวคนนั้น สายตาเธอยังคงจับจ้องมาที่เขาอย่างไม่ละสายตา ธันวานั่งลงข้างๆหญิงสาวคนนั้น หญิงสาวยิ้มให้เขาอย่างมีเสน่ห์ พร้อมกับสายตาที่จับจ้องมาที่เขาอย่างลึกซึ้ง สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ หญิงสาวพูดเสียงหวาน ธันวาครับ แล้วคุณล่ะครับ ธันวาตอบอย่างมั่นใจ เขารู้ทันทีว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไม่ยาก น้ำหนึ่งค่ะ เธอตอบชื่อด้วยรอยยิ้มที่บางเบา สวยมากครับ น้ำหนึ่ง ธันวาพูดพร้อมกับยิ้ม งั้นคืนนี้ไปกับผมไหม ธันวาถามเสียงนุ่ม แต่ความหมายมันชัดเจน น้ำหนึ่งไม่ตอบ แต่เธอยิ้มและลุกขึ้นยืนเดินไปที่ประตูอย่างช้าๆ พวกเขาเดินออกจากผับไปด้วยกัน ธันวาไม่ได้รู้สึกถึงอะไรที่แปลกประหลาดไปในตอนนั้น เขารู้สึกว่าเขาได้พบกับผู้หญิงที่ดูเหมือนจะเหมาะสมกับค่ำคืนนี้ ในใจเขาคิดเพียงแต่ว่าจะสนุกกับเธอยังไงในคืนนี้ดี เวลาผ่านไปไม่นานนัก ธันวาและน้ำหนึ่งเดินมาถึงห้องพักของธันวาที่อยู่คอนโดมิเนียมสูงท่ามกลางเมืองใหญ่ บรรยากาศในห้องของธันวาเงียบสงบอบอุ่น มีเสียงเพลงจากเครื่องเล่นดนตรีเบาๆ เพื่อสร้างบรรยากาศ น้ำหนึ่งนั่งลงบนโซฟาโดยไม่พูดอะไร ขณะที่ธันวากำลังเดินไปที่บาร์เล็กๆในมุมห้อง เพื่อหยิบเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้เธอ คุณดื่มอะไรดีครับ ธันวาถามพลางยิ้ม น้ำหนึ่งหันไปมองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า อะไรก็ได้ค่ะ น้ำหนึ่งตอบเขาด้วยเสียงแผ่วเบา เขาสังเกตได้ว่าเธอไม่ได้สนใจอะไรที่เขาพูดคุย เธอนั่งเงียบๆ ขยับตัวไปมาเล็กน้อย แต่ไม่มีการสบตาหรือชวนคุยกันเหมือนทุกครั้งที่เขาพาผู้หญิงกลับมาห้อง ธันวารู้สึกว่าบรรยากาศในห้องเริ่มเย็นลงอย่างแปลกประหลาด เหมือนมีลมเย็นๆพัดมาทั้งที่หน้าต่างถูกปิดสนิท วันนี้ผมรู้สึกว่ามันหนาวๆผิดปกตินะครับ ธันวาพูดขึ้น พยายามทำลายความเงียบ น้ำหนึ่งยังคงไม่ตอบ เธอนั่งนิ่งๆ พยักหน้าเล็กน้อยเหมือนเดิม ธันวาจึงขอตัวไปอาบน้ำก่อนเริ่มภารกิจสำคัญ เมื่อเขาอาบน้ำเสร็จออกมาจากห้อง เพื่อจะเปลี่ยนให้น้ำหนึ่งเข้าไปอาบน้ำบ้าง แต่แล้วเธอกลับหายไป เขามองหาไปรอบห้อง พร้อมเรียกหาเธอ น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง คุณอยู่ไหน ไม่มีเสียงตอบกลับ เขายกมือขึ้นเกาหัวสบถออกมาเบาๆ แม่งเอ้ย อดเลยกู สงสัยจะเปลี่ยนใจแล้วหนีกลับไปแล้ว ธันวาไม่คิดอะไรมาก เขากำลังจะปิดไฟเพื่อพักผ่อน แต่หางตาของเขาเหมือนเห็นมีเงาบางอย่างเดินผ่านห้องน้ำ เขาคิดในใจหรือจะเป็นน้ำหนึ่ง เธอไม่ได้หนีกลับ แต่เธอกำลังเล่นซ่อนหากับเขาอยู่เหรอ ด้วยความสงสัยจึงเอ่ยถามออกไป น้ำหนึ่ง คุณหรือเปล่า เงียบ ไม่มีเสียงตอบกลับ ธันวาเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาหน่อยๆ น้ำหนึ่ง คุณกำลังเล่นซ่อนแอบกับผมเหรอ ถ้าเป็นคุณออกมาเถอะ ผมกลัวแล้วจริงๆนะ เขาพูดพลางค่อยๆเดินไปเปิดประตูห้องน้ำ ก็ไม่เห็นเธออยู่ในนั้น นี่มันอะไรกัน ธันวาพูดออกมาอย่างตกใจ จู่ๆก็มีเสียงกระซิบ เริ่มดังขึ้นใกล้ตัวเขา ธันวาหันไปยังที่มาของเสียง แต่เขาก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันมาจากไหน ทุกอย่างในห้องมืดลง คราวนี้เขากลับเห็นภาพของน้ำหนึ่งในกระจกเงา หญิงสาวในกระจกมีใบหน้าซีดเซียว ผิวหนังเริ่มหลุดลอก เธอไม่ใช่คน ธันวาพูดเสียงสั่นเครือ อยากจะหนี แต่เขากลับก้าวขาไม่ออก เขาเริ่มสั่นด้วยความกลัว น้ำหนึ่งยิ้มให้กับเขาในกระจก รอยยิ้มของเธอเป็นอะไรที่น่ากลัวอย่างยิ่ง มันเหมือนกับการทักทายที่บอกว่า คุณรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ธันวาตัวแข็งทื่อ เขาตกใจสุดขีดจนหมดสติไป เช้าวันถัดมา ธันวาตื่นขึ้นมาในห้องที่มืดสลัว โดยที่เขารู้สึกไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมื่อคืนนี้ เขาลุกขึ้นจากเตียงมองไปรอบๆห้อง เขากลับไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติ ทุกอย่างเหมือนจะเข้าสู่สภาวะเดิม เขาทำงานและออกไปข้างนอกตามปกติในทุกๆก้าวที่เขาก้าวเดินไป เหมือนจะมีอะไรบางอย่างตามเขา เป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ คืนหนึ่ง ธันวากลับมาที่ห้องของเขาหลังจากไปออกกำลังกาย ทันทีที่ก้าวเข้ามาในห้อง บรรยากาศเริ่มหนาวเย็นลงอย่างฉับพลัน เสียงกระซิบดังขึ้นรอบๆตัวเขา ธันวา ธันวา เสียงกระซิบเบาๆ ราวกับสะท้อนออกมาจากทุกมุมของห้อง ธันวารีบหันไปหาต้นเสียง แต่กลับเห็นแค่เงาของตัวเองในกระจกบานใหญ่ เขามองลึกเข้าไป ร่างของน้ำหนึ่งค่อยๆปรากฏตัวขึ้นในกระจก หน้าตาของเธอยังดูเหมือนเดิม แต่คราวนี้รอยยิ้มของเธอแปรเปลี่ยนไปเป็นความโกรธแค้น เธอมาได้ยังไง ธันวาเอ่ยถามออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ มือของเขากำลังจับที่หัวใจของตนเอง รู้สึกเหมือนจะหยุดเต้น น้ำหนึ่งไม่ตอบ เธอเพียงแค่ยิ้มและมองเขาเขม็ง ร่างกายของเธอดูโปร่งใสเหมือนกับวิญญาณที่กลับมาเพื่อทวงสิ่งที่มันสูญเสียไป ธันวาไม่สามารถขยับตัวได้ ร่างกายของเขาค่อยๆถูกควบคุมด้วยแรงบางอย่างที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ ร่างกายของน้ำหนึ่งเริ่มลอยขึ้นจากพื้น และดวงตาของเธอจ้องมาที่เขาอย่างลึกซึ้ง เธอเป็นผีใช่ไหม ธันวาถามเสียงสั่น ไม่แน่ใจว่าเขาควรจะทำอย่างไรต่อไป น้ำหนึ่งหัวเราะออกมาเสียงแหลม ผีเหรอ คนเจ้าชู้อย่างพวกมึงทำให้กูต้องมาเป็นผี เสียงของเธอดังขึ้นเหมือนจะลอยอยู่รอบๆตัวเขา ธันวารู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องกำลังบีบตัวเขาให้แคบลง จิตใจของเขากำลังหมุนไปในทิศทางที่เขาควบคุมไม่ได้ คนเจ้าชู้ต้องรับผิดชอบกับการกระทำ น้ำหนึ่งพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ธันวาตกใจจนพูดไม่ออก ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมไม่ได้ตั้งใจ ธันวาเริ่มพูดออกมา เขาพยายามปฏิเสธ น้ำหนึ่งยิ้มด้วยความเจ็บปวด ไม่ตั้งใจ คนเจ้าชู้อย่างพวกมึง ไม่เคยสนใจความรู้สึกของผู้หญิง ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องรับผิดชอบ ทันใดนั้น ธันวาเริ่มรู้สึกถึงความอึดอัดที่เพิ่มขึ้นในห้อง มือของเขาเริ่มสั่น รู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออก ทุกอย่างเริ่มหมุนเร็วขึ้น เขาพยายามวิ่งหนี แต่ร่างกายของเขากลับถูกตรึงอยู่กับพื้น ภาพหลั่งไหลเข้ามาในสมองของธันวา เป็นความทรงจำของน้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง เป็นหญิงสาววัย 25 ปี ที่เพิ่งเข้ามาทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เธอเป็นคนที่เรียบง่าย และมักจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแบบของตนเอง วันหนึ่งหลังจากทำงานเสร็จ น้ำหนึ่งได้ไปกับผับเพื่อผ่อนคลายพบปะกับเพื่อนๆ น้ำหนึ่งเจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งในผับ เขาเข้ามาจีบ ทั้งคู่คุยกันอย่างถูกคอ น้ำหนึ่งคิดว่าเขาเป็นรักแรกพบ เขาทำดีกับเธอมากจนเธอมอบทั้งกายและหัวใจให้ แต่พอเขาได้ไปหมดแล้ว เขากลับทิ้งเธออย่างไร้เยื่อใย น้ำหนึ่งเจ็บปวดจากความผิดหวังครั้งนี้มาก เธอเป็นคนที่จริงจังกับชีวิต เวลารักใครก็รักจนหมดใจ ไม่เหลือพื้นที่ไว้ให้ความผิดหวัง เธอทำใจไม่ได้ สุดท้ายเธอก็จบชีวิตตัวเองลง ดวงวิญญาณของเธอล่องลอยไปยังที่ต่างๆ วันหนึ่งธันวาก็มาเห็นวิญญาณของเธอเข้าและเข้ามาทักทาย เธอรู้ได้ทันทีว่าธันวาเป็นคนเจ้าชู้เหมือนกับผู้ชายเลวที่ทำกับเธอ เธอจึงตัดสินใจตามธันวามาเพื่อลงโทษผู้ชายเจ้าชู้ หลังจากที่ธันวาเผชิญหน้ากับน้ำหนึ่ง และเริ่มรู้สึกถึงผลการกระทำจากความเจ้าชู้ เขาตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเอง เขาไม่ต้องการเป็นคนเดิมที่ใช้ชีวิตเจ้าชู้และไร้ความรับผิดชอบอีกต่อไป ธันวาเริ่มกลับตัวกลับใจ เขาตัดสินใจไม่กลับไปเป็นคนที่มองแค่ตัวเองและหลอกลวงผู้อื่น เขาเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีสติ ตั้งใจทำงาน และใช้ชีวิตในแบบที่ดีขึ้น เขาทำงานหนักและมุ่งมั่นที่จะสร้างชีวิตใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม แต่แม้ว่าชีวิตภายนอกของธันวาจะดูเหมือนปกติ เขายังคงรู้สึกถึงการหลอกหลอนของน้ำหนึ่งที่ตามเขาไปทุกที่ ทุกครั้งที่เขามองกระจก เขาจะเห็นเงาของน้ำหนึ่งอยู่ในนั้น ราวกับวิญญาณของเธอยังคงมองหาความผิดที่เขาทำ วันหนึ่ง เมื่อธันวานั่งอยู่ในห้องทำงาน เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังมองเขาอยู่ ทันใดนั้น น้ำหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้ง แต่น้ำหนึ่งไม่ปรากฏตัวในรูปแบบที่น่ากลัวเหมือนก่อนหน้านี้ เธอไม่มีท่าทางโกรธหรือคุกคามเหมือนตอนที่เผชิญหน้ากับเขาในคืนนั้น น้ำหนึ่งยิ้มให้ธันวา พร้อมกับดวงตาที่เต็มไปด้วยความสงบและความเข้าใจ ตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่าเธอเปลี่ยนไป น้ำหนึ่งพูดด้วยเสียงแผ่วเบาและอ่อนโยน ธันวาเงยหน้าขึ้นสบตากับน้ำหนึ่ง สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด ฉันขอโทษ ขอโทษจริงๆ เขาพูดออกมาจากใจจริง มันไม่ใช่แค่คำขอโทษที่เขาต้องพูดออกมา มันคือการยอมรับผิดที่เขาก่อขึ้นต่อผู้หญิง เขาต้องการขอโทษจากใจลึกๆ น้ำหนึ่งยิ้มบางๆ ก่อนที่จะเริ่มจางหายไปจากห้องนั้นอย่างช้าๆ เธอไม่ได้ตามหลอกหลอนธันวาอีก ครั้งนี้เธอไม่ได้ทำให้เขากลัว แต่กลับทำให้เขารู้สึกว่าการขอโทษของเขาถูกยอมรับแล้ว เมื่อวิญญาณของน้ำหนึ่งหายไป ธันวารู้สึกถึงความโล่งอกและความสงบในจิตใจ เขารู้ว่าตัวเองต้องเดินไปข้างหน้าด้วยความรับผิดชอบและความซื่อสัตย์ ไม่ใช่แค่กับตนเอง แต่กับทุกคนที่เขารักและคนรอบข้าง ธันวาเดินออกไปข้างนอกในชีวิตใหม่ที่เขาเลือก โดยไม่ต้องกลัวหรือกังวลเกี่ยวกับวิญญาณที่ตามหลอกหลอนอีกต่อไป เพราะเขารู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองคือวิธีที่ดีที่สุดในการขอโทษจากใจ